กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังกูท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดหูกระดิ่งตั้งลงคลิปนี้ให้ตัวนะครับ เพื่อรับความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโชคดี มีโชคลาภให้กับท่าน และคนที่ท่านรักครับ และเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆ ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ การพยากรณ์ดวงรายเดือนนะครับ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 ของทาง 12 ราศีนะครับ ในเดือนนี้ก็มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงของดาวถึง 5 เตี่ยนะครับ มาดูดาวสัมพันธ์นะช่วงนี้วันที่ 4 วันที่ 3 ครับดาวพระศุกร์ย้ายนะครับมีผลในเดือนหนึ่งนะครับ แล้วก็ดาว พระเกตดาวบุญใหญ่ย้ายครับนะมีผลวันที่ 4 นะครับจนถึงไปยาวๆแห่ง2เดือนครับ ดาวพระอาทิตย์นะครับช่วงนี้ดาวพระอาทิตย์ดาว ย้ายวันที่ 17 นะครับแล้วก็ดาวพระอังคารย้ายวันที่ 15 มีผลไปประมาณเดือนแล้วก็เดือนเกิงนะครับแล้วก็ช่วงปลายเดือนครับวันที่ 24 พฤศจิกายนครับดาวพระพุธย้ายแห่งกำนะครับถือว่าเดือนนี้มีการยกย้ายเปลี่ยนแปลงของดาวยากพอสมควรนะครับจะมีผลเรื่องดีๆสำหรับทั้ง 12 ราศีและก็เรื่องที่ต้องย้ำเตือนกันแห่งกำ จะเป็นเรื่องอะไรยังเดี๋ยวเรามาพยากรณ์ต่อแห่งกำนะครับ เจ้าลัคนาราศีเมษครับ พยากรณ์ของเจ้าลัคนาราศีเมษท่านใดที่บ่ทราบลัคนาที่เกิดก็ดูที่ช่วงวันเกิดได้นะครับหรือที่ราศีเกิดราศีเมษคือผู้ที่เกิดช่วงวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 13 พฤษภาคมโดยประมาณครับ เจ้าลัคนาราศีเมษครับมีดาวพระอังคารนะครับเป็นดาววาสนานะครับเดี๋ยวนี้ก็มีการย้ายราศีนะครับ ช่วงต้นเนี่ยช่วงวันที่ 1 ถึง 14 พฤศจิกายน คือสืบเนื่องมาจากเดือนที่แล้วนะครับดาววาสนาของคุณเนี่ย มาอ่อนกำลังนิดหนึ่งนะครับมาอยู่ที่เรือนปัตตานีอ่อนกำลังเป็นพระเจ้านี่นะครับ มองว่าด้วยความเป็นดาววาสนาเจ้าเรือนตนุช่วงนี้ ในช่วงต้นเดือนเนี่ยก็มักจะ เกรงใจแฟนนะคนเกรงใจเพศตรงข้ามครับก็เป็นช่วงเวลาที่ถ้าเป็นเรื่องของความรักในครอบครัวก็ใส่ใจกันให้นะครับมีเกณฑ์เป็นว่าอาจจะบ่เข้าใจกันพ้องบางเรื่องนะบางครั้งแฟนอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยบ่สบายก็ได้นะครับดูแลกันให้ดีครับและดาวพระอังคารเนี่ย เป็นดาวเจริญมรณะครับมองว่าเจ้าลัคนาราศีเมษช่วงนี้ มีเกณฑ์บางเรื่องครับบ่เข้าใจกับแฟนนะครับหรือบางครั้งเป็นหัวเวลาบ่ใครตรงกันนะครับ เอาใจใส่กันให้หนักถ้ามองเรื่องของ คนแวดล้อมก็หมายถึงว่าเพศตรงข้ามจะยังให้คุณอึดอัดลำบากใจกันได้นะครับหรือว่าคู่ค้าคู่สัญญาช่วงนี้ ช่วงต้นเดือนเนี่ยเหมาะสำหรับการเจรจางานหรือว่าการเซ็นสัญญาอย่างต้องดูให้รอบขอบละเอียดนะครับ ต่อมาครับวันที่ 15 พฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ยดาวพระอังคารดาววาสนาคุณจะย้ายนะครับ มาครองตำแหน่งเกษตราธิบดียาวๆไปแหมเดือนเกิงครับวาสนาคุณจะเข้มแข็งเข้มแข็งที่สุดในรอบปีแล้วนะครับปีตลอดเดือนเกิงนับจากนี้ไปเนี่ยจะยิบจับอย่างคุณมีโอกาสสำเร็จสูงครับดาวพระอังคารเป็นเรื่องของสุขภาพตัวนะครับ สำหรับเจ้าลัคนาราศีเมษนั่นจะมีเกณฑ์สุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ เป็นเจ้าเรือนมรณะตัวก็ชัดเจนนะครับเรื่องของสุขภาพรวมทั้งใครที่ก่อนหน้านี้นะ เป็นโรค เรื้อรังเป็นบนักแต่บ่หายสักเตี่ยนะควรรักษาอย่างจริงจังครับจะหายได้เร็วนะครับเพราะว่าถูกกับโรคถูกกับดวงแล้วก็ถูกกับวิชาโหราศาสตร์ครับ มรณะตัวนะเป็นว่าหมายถึงเรื่องของมรดกทรัพย์สินครับชาวลัคนาราศีเมษนับจากวันที่15 พฤศจิกายนเป็นต้นไป มีเกณฑ์ที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ดีขึ้นนะครับค่อนข้างจะ เข้มแข็งที่สุดในรอบปีแล้วนะครับที่อยากจะได้บ้านได้ที่ดินมีโอกาสสูงครับท่านใดที่ มีโอกาสได้พูดคุยกับอู้คุยกับทางบ้านมีโอกาสนะครับได้ รับสิทธิประโยชน์หรือมรดกทรัพย์สินนั่นตัวครับ หรือว่าท่านใดดีอยากจะขายก็มีเกณฑ์จะขายได้นะครับขายบ้านขาย ที่ดินหรือว่าอาคารสถานที่คุณยิบจับเป็นหน้าก็ขายได้ง่ายได้ราคาที่ถูกใจคุณตัวครับ แล้วก็ดาวพระราหูก็ย้ายแล้วนะครับดาวจุลลาภะนะมาอยู่ที่เรือนวินาศจะนี่ก็ส่งผลยาวๆไปนะครับหมายถึงว่าเรื่องของโชคลาภลาภผลก็ยังคงมีสำหรับเจ้าลัคนาราศีเมษนะเพียงแต่จะเก็บรักษาไว้บ่ใครอยู่นะครับในช่วงนี้ครับเป็นสตังค์ก็คือคนที่ฮักคนที่ไว้ใจเก็บไว้นะครับแบ่งส่วนหนึ่งบริจาคทำบุญไว้ก็จะดีนะจะเก็บรักษาสตังค์หรือลาภผลส่วนใหญ่ไว้ได้ครับ ต่อมาครับเรื่องของ คนในครอบครัวคนในบ้านครับดาวพฤหัสบดียังเป็นราชโชคครับช่วงนี้ก็ยัง ถือว่าได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่อยู่นะครับแต่เนื่องจากดาวถอยหลังก็แปลว่าอาจจะ บ่ได้เต่าช่วงก่อนหน้านี้ต้องเอาใจใส่เปิ่นให้หนักครับ มีช่วงเวลาที่ต้องพิจารณากันพิเศษแถมกำนะครับช่วงวันที่1ถึง4พฤศจิกายนครับช่วงนี้ดาวพระเกตยังอยู่ที่เรือนการสังคมครับช่วงนี้คุณจะมีดวงค่อนข้างเข้มแข็งครับเรื่องของการเดินทางมักจะปลอดภัยรวมถึงมีคำอู้คำจาที่ดีครับ วันที่22ถึง24นะครับช่วงนี้ดาวพระจันทร์มาอยู่ที่เรือนวินาศนะครับต้องมองย้ำเตือนชาวลัคนาราศีเมษครับมีเกณฑ์ต้องได้ซ่อมแซมบ้านหรือว่าปรับปรุงบ้านนะครับตรวจตาสำรวจให้ดีระมัดระวังของหายในบ้านครับแล้วก็22ถึง24เช่นเดียวกันยวดยานพาหนะตรวจตาซ่อมแซมมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนอะไหล่รถยนต์หรือว่าจักรยานยนต์ก็ดีครับท่านจะได้เดินทางปลอดภัยนะครับจะได้ ผ่านไปได้ในช่วงเดือนนี้ครับที่เหลือโดยรวมถือว่าวาสนาในช่วงเกิงเดือนหลังยาวๆไปหำเดือนเกิงเนี่ยจะเข้มแข็งและก็วาสนาดีเด่นจันนะครับ ดวงการงาน จาวลัคนาราศีเมษครับมีดาวพระเสาร์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเรื่องของการงานอาชีพและก็หน้าที่นะครับดาวพระเสาร์ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย126 วันเนี่ยก็ถอยหลังนะครับดาวจะรู้สึกว่าอ่อนกำลังหนักพอสมควรนะเรื่องของการงานเนี่ยมันอิดมันเหนื่อยนะไม่ได้แปลว่างานอาจจะไม่ดีนะครับงานก็ยังคงต่อเนื่องครับเพราะว่าดาวพระเสาร์ตำแหน่งเป็นเกษตรเนี่ยมันเป็นดาวที่ให้คุณอยู่เพียงแต่มันเนี่ยเราต้องอิดเหนื่อยใจบางท่านก็กึดหนักกังวลนะวิตกเรื่องของการงานมาอยู่ที่ลาภะจะนี่หมายถึงงานมันยากนักแต่มันอาจจะไม่ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับผลตอบแทนจากการทำงานนะครับ แต่นับจากวันที่1ถึง 7เนี่ยดาวเริ่มกลับมาฟื้นแล้วนะครับเริ่มจะโคจรไปตั้งหน้าแล้วนะครับแต่ยังจ้าโกโลกอยู่นะเป็นห้องว่ามนเนี่ย เหมือนจะอยู่กับตีงานก็ยังบอกไปหน้าบ่ถอยหลังครับแต่ดีขึ้นกว่าช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมาแน่นอนนะครับการงานมีโอกาสก้าวหน้าแล้วนะครับนับจากวันที่8 พฤศจิกายนเป็นต้นไปดาวพระเสาร์จะ ฟื้นแล้วก็โคจรเต็มกำลังครับการงานของเจ้าลัคนาราศีเมษนับจากวันที่8เป็นต้นไปเนี่ย จะเห็นผลอย่างเพราะว่าจุดเปลี่ยนของชีวิตเลยนะครับยาวๆไปแห่งประมาณปีเกิงนับจากวันที่8เนี่ยการงานจะโดดเด่นเป็นที่สุดแล้วนะครับดาวไปตั้งหน้านี่ งานสัมพันธ์ตีเรือนลาภะจะนี่หมายถึงมีผลตอบแทนจากการทำงานตีดีอย่างแน่นอนครับ ท่านใดที่ทำงานบริษัทงานองค์กรนะมีโอกาสแล้วนะครับที่จะขยับขยาย เรื่องของตำแหน่งด้วยนะครับลาภะหมายถึงผลตอบแทนจากการทำงานงานบริษัทเนี่ยหมายถึงว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีสูงแล้วนะครับสำหรับเจ้าลัคนาราศีเมษขยันให้เต็มที่ครับ ส่วนท่านใดที่ประกอบสัมมาอาชีพการทำมาค้าขายนะครับ นับจากวันที่8 พฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ย งานจะวิ่งเข้าหาตัวคุณแล้วครับเปิ้นว่ามีงานดีเป็นลาภผลนะมันอิดมันเหนื่อยนะแบบดาวพระเสาร์เนี่ย แต่มันยิ้มได้มันจื่นใจนะครับได้สตังค์มาเป็นลาภผลแน่นอนครับคำสั่งซื้อใหญ่ๆออเดอร์ใหญ่ๆเข้ามาพร้อมวิ่งเข้าหาคุณอยู่แล้วลูกค้าเพื่อพร้อมซื้อของกับคุณนะครับ ต่อมาครับเรามารู้ดาวพระพุธครับดาวช่วยเรื่องการสังคมครับเรื่องของสภาพแวดล้อมในที่ทำงานและก็ตัวช่วยในการทำงานนะครับในการย่างงาน ดาวพระพุธช่วงวันที่1ถึง23พฤศจิกายนครับย้ายเข้ามาอยู่ที่เรือนมรณะนะครับช่วงนี้ เป็นต้องมองว่าสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะวันที่1ถึง23เนี่ยควร ใจเย็นๆครับในเรื่องของการทำงานการประสานงานนะครับการอู้กำจาเนี่ยต้องกึดให้ดีก่อนอู้มีเกณฑ์ที่จะ ผิดพลาดเรื่องของการสื่อสารนะครับคนในที่ทำงานอาจจะไม่เข้าใจรวมถึงอาจจะสร้างปัญหานะว่ามีกู่แข่งก็ได้ในศัตรูกู่แข่งในที่ทำงานครับต้องสื่อสารกันให้ดีครับ ส่วนท่านใดที่ทำมาค้าขายนะครับประกอบ ธุรกิจการค้าขายก็ต้องเอาใจใส่ลูกค้าให้ดีลูกค้านะครับมีเกณฑ์จะสื่อสารผิดพลาดถ้าเป็นการซื้อของนะของคำสั่งซื้อจำนวนหรือว่าสตังค์มันจะสร้างปัญหาให้ได้ครับ แต่ทั้งนี้ก็ต้องมองว่าสำหรับช่วงนี้คุณก็ผ่านไปได้แน่นอนครับเพราะว่าดาวพระพุธเนี่ยยังเป็นดาวจุลอริดวงชะตาคุณจะเป็นดวงชะตาที่ค่อนข้างจะเข้มแข็งนะครับเป็นดวงแห่งการแข่งขันครับงานอะไรอย่างที่อย่างคุณมักจะอยากได้นะครับแต่ต้องขออย่างเดียวว่าต้องละเอียดให้หนักแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของคนรอบข้างครับ ต้องสื่อสารกันให้ดีนะครับถนอมน้ำใจกันนะครับ ต่อมาครับดาวพระพุธจะย้ายแหมกัมนะครับช่วงวันที่24พฤศจิกายนนะครับเป็นดาวช่วงการสังคมจะนี่ย้ายมาอ่อนกำลังนะครับแต่บัดนักครับมาอยู่เดือนสุภาช่วงนี้นับจากวันที่24เป็นต้นไปเนี่ย มีเกณฑ์ได้ประสานงานติดต่อสื่อสารกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่หนักขึ้นนะครับแต่ดาวเป็นพระแปลว่ามันแบบต่อเนื่องครับถ้าเป็นการทำงานเนี่ยการเนี่ยงานเนี่ยการเสนอผลงานโปรเจกต์โครงการต่างๆกับหัวหน้าเจ้านายต้องตรวจตาให้ดีให้รอบขอบเช่นเดียวกันนะครับถ้ามีโอกาสแล้วก็ต้องช่วยกันทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมไว้เพราะว่าเป็นพระเจ้านี่หมายถึงว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับคนอื่นครับถ้าเด่นคนเดียวจะ ปนอมีพิษมีภัยเป็นปัญหากับตัวเก่านะครับแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของการนัดหมายสำคัญต้องดูให้ดีเนี่ย ยังมีการทบทวนก่อนนะครับรวมถึงเอกสารสัญญาตัวนี้ครับดาวพระพุธเป็นเรื่องของเอกสารสัญญานะครับมีเกณฑ์จะผิดพลาดเช่นเดียวกันนะครับต้องช่วยกันตรวจตารอบคอบครับ ท่านใดที่ประกอบธุรกิจค้าขายก็เช่นเดียวกันนะครับมีเกณฑ์ได้ดีลงานใหญ่ๆหรือว่าการเจรจาค้าขายออนไลน์ค้าขายตั้งไกล ธุรกิจนำเข้าส่งออกนะกับกลุ่มของลูกค้าประจำหรือว่าลูกค้ารายใหญ่มีเกณฑ์จะถูกเลื่อนนัดหรือว่าเนี่ยอย่างแล้วคุณมักจะเกรงใจกู้ค่ากู้สัญญานะหรือว่ามีโอกาส อู้กันแล้วมาเข้าใจกันผิดพลาดเช่นเดียวกันนะครับควรทบทวนเนี่ยอย่างให้มีหลักมีฐานให้ชัดเจนนะครับจะได้ไม่มีปัญหาครับ ต่อมาครับสภาพแวดล้อมในที่ทำงานแล้วมีผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายดาวพฤหัสบดีช่วงนี้ก็ยังครองราชาโชคอยู่นะครับถือว่าพร้อมช่วยเหลือคุณแต่ พฤหัสบดียังจรถอยหลังอยู่นะครับแปลว่ามันต้องอู้คุยกันหนักขึ้นขอความช่วยเหลือหนักขึ้นรวมถึงต้องเอาอกเอาใจประคับประคองเรื่องของหัวหน้าเจ้านายให้ดีครับท่านใดที่ทำมาค้าขายก็เช่นเดียวกันนะครับพยายามรักษาฐานลูกค้าให้ดีครับกลุ่มของลูกค้า รายใหญ่ลูกค้าประจำของคุณนั่นแหละครับ เรื่องของโปรเจกต์โครงการใหม่ๆนะครับเรื่องของธุรกิจใหม่สินค้าตัวใหม่บริการตัวใหม่ครับดาวพระอาทิตย์นะครับช่วงนี้ก็ยังอ่อนกำลังนะครับช่วงวันที่1ถึง17ถ้ามีเรื่องของสินค้าตัวใหม่แนะนำว่าชะลอไปก่อนนะครับถ้าเปิดตัวช่วงนี้อุปสรรคจะหนักนะครับ ต่อมาครับช่วงวันที่18พฤศจิกายนเป็นต้นไปก็ยังอ่อนอยู่นะครับอยู่ที่เดือนมรณะสรุปคือเดือนนี้เนี่ยสำหรับเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวใหม่สินค้าตัวใหม่ควรปรับปรุงก่อนนะครับก่อนจะเปิดตัวเปิดขยายสาขาก็ดีนะบ่ใครเหมาะสมตัวใดแต่จะเนี่ยก็ต้องเตรียมการให้ดีครับท่านใดที่ อยากจะเนี่ยแล้วก็แนะนำว่า ทบทวนให้ดีก่อนนะครับ ปรับปรุงให้ดีก่อนนะถ้ายิบจับริเริ่มในเดือนนี้มักจะมีอุปสรรคหนักครับระยะยาวก็ว่ากันไปทำก้ามอยู่ดี ดาววาสนาคุณนะครับก็มาฟื้นนะครับก็แนะนำว่าช่วง ปลายเดือนเป็นต้นไปดีกว่านะครับ โดยในเดือนนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีเมษต้องการเสริมดวงด้านการงานครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปาง นาคปรกครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้10 บาทเลขกำลังของดาวพระเสาร์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ ดวงการเงิน เจ้าลัคนาราศีเมษครับคุณมีดาวพระศุกร์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะเรื่องของการเงินการหารายได้เรื่องของสตังค์ในกระเป๋านั่นแหละครับ ในเดือนนี้ย้ายราศีอยู่1เตียนะครับโดยช่วงต้นเนี่ยตั้งแต่เดือนที่แล้วมาแล้วนะครับ ยาวมาจนถึงวันที่1ถึง3พฤศจิกายนครับช่วงนี้การทำมาหาได้ของคุณถือว่ายังคงดีนะครับยังคงต่อเนื่องนะครับมีเกณฑ์ได้รายได้หลายต่างตัวนะพี่น้องว่ารายได้พิเศษจากการรู้จักคนนักขึ้นนะจากงานอาชีพเสริมก็ดีบางท่านทำงานบริษัทงานองค์กรอยู่แล้วช่วงที่1ถึง3ก็มีเกณฑ์เรื่องของรายได้เสริมนะครับจากงานพิเศษที่เนี่ยอยู่ทำให้ค้าขายก็ถือว่ายังคล่องตัวอยู่นะครับ ต่อมาช่วงวันที่4พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ ดาวพระศุกร์ย้ายนะครับมาอ่อนกำลังครับเป็นนิดนะ แต่ว่าต้องตกใจนะเพราะย้ายมาตำแหน่งตีเรือนอริเป็นดวงชะตาพิเศษเฉพาะเจ้าลัคนาราศีเมษนะครับโหราศาสตร์ชั้นสูงเปิดห้องว่านิจพังคะราชาโยกนะครับดาวฟื้นครับดาวนิจกลับมาฟื้นเป็นดาวเป็นเกษตรเดือนที่2หมายถึงว่ามีความเข้มแข็งนั่นแหละครับการเงินการหาได้นับจากวันที่4พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับเดือนหนึ่งเนี่ย จะยิบจับอย่างขายได้ดีขึ้นนะครับขายได้คล่องขึ้นเปิดห้องว่าเสน่ห์มหานิยมนะดาวพระศุกร์เนี่ยว่าจากำอู้กำจาอย่างก็เรียกสตังค์ได้จันหนักครับขายของได้ดีได้ม่วนโดยเฉพาะท่านใดที่ขายของมือสองครับเพราะว่าสัมพันธ์ตีเรือนอริเนี่ยหมายถึงว่าของมีตำหนิของมือสองนะบ้านรถตีดินนะตีติดจำนองจำนำมีตำหนิอย่างพวกเนี้ยคุณจะขายได้ดีจังนะครับแล้วก็ดาวพระศุกร์เป็นเรื่องของอาหารการกินตัวนั่นแหละครับ เสื้อผ้าหน้าผมพวกนี้คุณจะขายได้ดีจังนะครับแล้วก็มียอดขายตีดีโดดเด่นเฮงปังตลอดไปแห่งเดือนหนึ่งเลยนะครับ เป็นช่วงเวลาของการขยันให้เต็มที่ครับใครทำงานอาชีพการทำมาค้าขายเนี่ยเป็นช่วงเวลาของยิบจับสตังค์ก้อนได้เลยนะครับการเงินดีจังนะครับการทำมาหารายได้ครับ ส่วนเรื่องของสภาพคล่องรายรับรายจ่ายดาวพระศุกร์เช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่ารายได้ก็ยังคงดีแน่นอนแล้วก็รายจ่ายก็ยังคงมีตัวมานั่นแหละครับเพราะว่าภาพรวมมันดาวเป็นนิดจะนี่หมายถึงว่ามีรายจ่ายแฝงครับรายจ่ายเกี่ยวกับการดูแลอาหารการกินที่หนักขึ้นนะครับเรื่องของสุขภาพด้วยบางท่าน คนในบ้านมีรายจ่ายหนักขึ้นครับก็ต้องถือว่าเป็นรายจ่ายที่ดีครับส่งเสริมความรักความสัมพันธ์ในบ้านก็ต้องวางแผนให้ดีครับรายได้ดีอยู่แล้ววางแผนรายจ่ายแค่นั้นแหละครับ ส่วนเรื่องของโชคลาภด้านการเงินจากการลงทุนนะดาว พระราหูยังอยู่ที่เรือนวินาศก็ถือว่ามีนะเพียงแต่มันเก็บไว้บ่อยู่แค่นั้นแหละครับและดาวถึงดาวพฤหัสบดีมาอยู่ที่เรือนวาสนาจะนี่นะก็หมายถึงว่ามีโชคลาภก็จริงครับวิ่งเข้าหาตัวคุณอย่างค่อนข้างชัดเจนและกันแน่นอนนะครับเพียงแต่เก็บไว้บ่อยู่นะใครมีโชคลาภเป็นสตังค์ก็ให้แฟนหรือว่าคนหักเก็บไว้นะครับหรือว่าบริจาคทำบุญส่วนหนึ่งครับจะเก็บรักษาสตังค์ส่วนใหญ่ไว้ได้นะครับ แล้วก็ช่วงเวลาที่แนะนำทำกรรมช่วงวันที่20ถึง21ครับดาวพระจันทร์มาอยู่ที่เรือนลาภะช่วงนี้ถือว่าดีครับมีโชคลาภด้านการเงินตัวเองนะท่านใดที่เป็น นักลงทุนก็ถือว่าเป็นวันมงคลของคุณเลยนะครับในการขายของก็ได้หรือว่าลงทุนอสังหาริมทรัพย์ก็ดีครับที่เหลือแหมกำช่วงวันที่27 28ครับเป็นช่วงเวลาตีดวงชะตาด้านการเงินของคุณดีจังนะครับใครทำมาค้าขายก็ต้องเปิดร้านค้าได้เลยนะครับลูกค้าซื้อของคุณหนักกว่าปกติครับ ที่เหลือภาพรวมถือว่าการเงินได้ดีแล้วก็วางแผนรายจ่ายช่วงปลายเดือนแค่นั้นแหละครับคุณมีโอกาสสตังค์เหลือกินเหลือเก็บได้อย่างแน่นอนครับ โดยในเดือนนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีเมษครับต้องการเสริมดวงทางด้านการเงินครับควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางอุ้มบาทครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้17 บาทเลขกำลังของดาวพระพุธครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ ดวงความฮัก เจ้าลัคนาราศีเมษครับมีดาวพระศุกร์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ เรื่องของคู่ครองคนฮักแล้วก็เป็นดาวแห่งความฮักและเสน่หาโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ช่วงวันที่1ถึง3พฤศจิกายนก็ต่อเนื่องจากเดือนตุลานะครับช่วงนี้ดาวแห่งการเป็นคู่ครองถือว่าตำแหน่งดีนะครับท่านใดที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนฮักอยู่แล้วเอาใจใส่กันจันนะครับช่วงนี้อยู่ที่เรือนพุทธะหมายถึงว่า กระชุ่มกระชวยนะภาษาไทยพี่น้องว่าจะได้ดี เนื้อเต้นนะ เหมือนหนุ่มบ่าวสาวจีกันนะครับความฮักช่วงนี้ถือว่าเติมเต็มหรือว่าเอาใจใส่กันดีครับคุณลองเอาใจใส่แฟนนั้นนะครับเป็นดาวพระศุกร์พี่น้องว่ามีเกณฑ์จะได้รับสตังค์นะครับพร้อมโอนพร้อมเปย์ให้กับเจ้าลัคนาราศีเมษด้วยนะครับเอาใจใส่แฟนนั้นนะครับต่อมาครับช่วงวันที่4พฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ยดาวพระศุกร์จะย้ายราศีนะครับมาอ่อนกำลังเป็นนิดแต่ มาอยู่ที่เรือนอริพี่น้องว่าดวงพลิกกลับดวง ฟื้นดาวฟื้นครับความฮักกับฟื้นเช่นเดียวกันนะครับเป็นพิเศษพี่น้องว่าอุดมเกณฑ์ตัวนะครับ สำหรับเจ้าลัคนาราศีเมษถือว่าความฮักดีครับมีโอกาสได้อู้คุยกันหนักขึ้นปรับปรุงความคิดความเห็นกันอย่างที่บ่เข้าใจก่อนหน้านี้หลังจากวันที่4เป็นต้นไปนะอู้คุยกันได้จะช่วยกันแก้ไขปัญหาในชีวิตโดยเฉพาะเรื่องของการทำมาหารายได้เรื่องของสตังค์นะครับมีเกณฑ์เข้าใจกันดีขึ้นตัวนะเป็นว่าส่งเสริมการทำมาอาชีพร่วมกันการสร้างเนื้อตัวด้วยกันนะครับเรื่องของบ้านรถยนต์ก็จะมีนะครับดวงสมพงษ์ส่งเสริมกันตัวครับถือว่าความฮักโดยรวมดีครับส่วนเจ้าลัคนาราศีเมษท่านที่ยังโสดครับดูดาวฮักใหม่ตัวนะครับ ช่วงต้นเดือน1ถึง17พฤศจิกายนครับช่วงนี้ดาวฮักใหม่ดาวพระอาทิตย์เนี่ย อ่อนกำลังครับเป็นนิดก็แนะนำว่าเจ้าลัคนาราศีเมษช่วงวันที่1ถึง17นะแนะนำว่าฮักตัวเก่าดีกว่านะครับเข้ามาอู้คุยมักจะมีปัญหาในวันข้างหน้ารวมถึงมีเกณฑ์เขาจะมีคู่ครองหรือมีแฟนอยู่แล้วครับเข้ามาอู้คุยนี่ระมัดระวังการถูกหลอกตัวนะครับ ต่อมาวันที่ 18 พฤศจิกายนเป็นต้นไปก็ยังมาอยู่ที่เรือนมรณะอยู่นะครับ ดาวพระอาทิตย์เนี่ย จะได้ทราบโดยรวมช่วงปลายเดือนมีเกณฑ์เหมือนกันนะครับ พบเจอจากการเดินทางไกล หรือว่าพบเจอความฮักออนไลน์ จะได้กระจ่างเรื่องของการเป็นดาวฮักใหม่ก็ยังอ่อนกำลังครับแนะนำว่าตลอดทั้งเดือนดีกว่า ความฮักตัวเก่าดีกว่านะครับ โดยในเดือนนี้ครับ หากจาวลัคนาราศีเมษครับ ต้องการเสริมดวงแต่ด้านความฮักครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางอุ้มบาทครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้ 17 บาท เลขกำลังของดาวพระพุธครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับ เจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ ก่อนเข้าสู่ช่วงดวงโชคลาภกระผมขอเป็นสะพานบุญ ขอเชิญชวนกัลยาณมิตรผู้มีบุญสัมพันธ์ทุกท่าน ร่วมทำบุญวัดป่าเขาน้อย จังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมบุญเจ้าภาพติดหลายมาตางไหม หน้าบันและรอบพระอุโบสถ ตามกำลังศรัทธาและกำลังทรัพย์ของทุกท่านครับ เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไป รายละเอียดติดตามได้ที่เพจวัดป่าเขาน้อย จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ และ ขอกราบอนุโมทนาบุญร่วมกับกัลยาณมิตรทุกท่านครับ ดวงโชคลาภ จาวลัคนาราศีเมษครับ มีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะครับเรื่องของโชคลาภที่ได้รับจากตัวเก่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับเดือนนี้แบ่งเป็น2ช่วงครับช่วงวันที่1ถึง17 พฤศจิกายนครับดาวพระอาทิตย์ยกเข้ามาสถิต เป็นนิจนะครับอยู่ที่เรือนปัตตานีครับช่วงนี้เลขนำโชคเลขเสริมดวงของคุณก็คือเลข เกี่ยวกับแฟนหรือว่าคนฮักของคุณครับเลขวันเกิดเลขปีเกิดหรือเลขของแฟนอายุแฟนของคุณนั่นแหละครับท่านใดที่โสดก็ดูเลขวันเกิดปีเกิดหรือเลขอายุของคุณนะครับ หรือเลข6ครับ ต่อมาช่วงวันที่18 พฤศจิกายนถึงสิ้นเดือนครับช่วงนี้ดาวพระอาทิตย์ยกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนมรณะนะครับ ช่วงนี้ถ้ามองการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็พยายามลดน้อยถอยลงไปห้องนะเรื่องได้ก็ดีถ้าต้องการเลขไว้เสริมดวงนำโชคก็คือเลขเกี่ยวกับเอกสารการเดินทางของคุณนั่นแหละครับเลขวันเกิดเลขปีเกิดหรือเลขอายุของคุณ หรือเลข3ครับ ส่วนดาวที่คุณตาด้านโชควาสนานะครับในช่วงต้นเดือนวันที่1ถึง3พฤศจิกายนนะครับดาวเด่น ดาวพระเสาร์หรือเลข7ครับ ดาวรองดาวพระอาทิตย์หรือเลข1ครับ ต่อมาช่วงกลางเดือนครับ15ถึง17พฤศจิกายนครับ ดาวเด่นดาวพระอังคารหรือเลข3ดาวรองดาวพระเกตหรือเลข9ครับ โดยในเดือนนี้ครับหากจาวลัคนาราศีเมษต้องการเสริมดวงทางด้านโชคลาภครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางรำพึงครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้21 บาทเลขกำลังของดาวพระศุกร์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ล โดยหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ใต้คลิปนี้กระผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละด้วยเต๊อะ ขอบพระคุณครับ